มากันที่สนาม เอส ซี จี Stadium นะครับ เพื่อมาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มนัด ที่ หก นะครับ เป็นนัดสุดท้ายแล้วระหว่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกับปีศาจแดงแห่งเอเชียอย่างอุราวะเรดไดมอนด์ครับ ฟุตบอลคู่นี้ทำการแข่งขันในวันหยุดนะครับ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาติ แต่ว่ากองเชียร์กิเลนผยอง กองเชียร์อุลตร้าเมืองทองก็พยายามที่จะปลุกกระแสนะฮะให้กองเชียร์ชาวไทย และก็กองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเข้ามาเชียร์ในวันนี้กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าวันนี้จะได้เจอ ต้นฉบับของอุลตร้าจากประเทศญี่ปุ่นครับ ก็วิธีการเชียร์รูปแบบของการแปลอักษรรวมไปถึงธงต่างๆของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะฮะ จุดเริ่มต้นก็มีอุราวะเรดไดมอนด์กองเชียร์เรสสึของเขานี่แหละครับ เป็นต้นแบบในการเชียร์ครับ นี่ฮะจะเห็นว่ามีกองเชียร์เรสสึมารอรับนักเตะของเขา ก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนเดินทางมาถึงสเตเดียมก่อนครับ นี่ฮะโยกิอาเบะ กัปตันทีมครั้งหนึ่งเคยไปค้าแข้งที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในประเทศอังกฤษ โคโรกิครับกองหน้าตัวเก่งของอุราวะเรดไดมอนด์ เนี่ยก็มีกองเชียร์ จากประเทศญี่ปุ่นเดินทางมาให้กำลังใจ นักเตะของเขาวันนี้หนาตาพอสมควร ราวๆเกือบ สองพัน คนได้ครับ และก็ถึงเวลาที่ขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเดินทางมาถึงสนาม เอส ซี จี Stadium ครับ มาริโอ ยูรอฟสกี้ ณภัทร ธำรงสุปกรณ์ กวีระเกิดพุทธา นะฮะก็มาถึงสนามเวลาไล่เลี่ยกัน ก็ถึงแม้ว่าจะเตะกันกลางสัปดาห์นะครับ แต่ว่าก็เป็นวันหยุด เราก็เลยจะได้เห็นกองเชียร์ เกลมพยองเริ่มทยอยกันมานะครับ ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็ เริ่มมากันแล้วล่ะครับ นะฮะมีกองเชียร์ของอุระวะเรดนะฮะมาถามไถ่เรื่องของการซื้อตั๋ว ความต้องการของกองเชียร์เรสึนี่เยอะมากเลยล่ะครับ เพราะว่ามีกองเชียร์ญี่ปุ่นที่ทำงานอยู่ในเมืองไทยก็หลายต่อหลายคนนะฮะ และก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่สโมสรจากประเทศญี่ปุ่นจะเดินทางมาแข่งในเมืองไทยเมื่อมีโอกาสกองเชียร์ที่เป็นชาวญี่ปุ่นในประเทศไทยของเราก็เลยจะไม่พลาดครับ บรรยากาศหน้าสนามก็คึกคักพอสมควรนะครับ นี่ฮะพอเข้ามาในสเตเดียมเราจะเห็นเลยละครับว่า อุลตร้าเรสึเนี่ยมากันเยอะจริงๆผมมีโอกาสได้พูดคุยกับกองเชียร์อุราวะเรดไดมอนด์นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของพวกเขากันดีกว่านะครับ
นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่เขามาเมืองไทย
え、今回タイ初めてですか？
はい。えーっと、僕はさんかいめで、彼女は初めてです。
初めてです。
ครั้งที่สามแล้วก็แฟนเขาครั้งแรกครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างมาสเตเดียมของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด
あの、エスシージースタジアムに初めて来たと思うんですけれども、どういうあの感覚ですか？どういう感想ですか？
はい。はい。あの、まだちょっと中は入ったことないんでわかんないですけど、あの、テレビで見る限りはすごい見やすそうなスタジアムだなと思います。
คือตอนนี้ยังไม่ได้เข้าข้างในก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูโทรทัศน์เนี่ยข้างในก็ถือว่าสุดยอดแบบบรรยากาศดีมากเลย
うん。うん。
選手と近いっていう情報はもらってます。
そうですか。
はい。
คือสนามเรามันชิดกับกับสนามหญ้านะมันก็เห็นนักเตะใกล้ๆเลย
ได้ข่าวว่ากองเชียร์ของเรสึมามาเกือบ สองพัน คนทำไมมาเยอะจัง
浦和レッズ、浦和レッズのサポーターがにせんにんぐらいタイに来たっていう情報を
はい。あ、そんなに来てる。
得てるんですけれども、本当ですかね？
はい、はい。いやー、僕知らないですね。全然知らないです。あの、ひいや、そこは全然知らないですね。はい。
ไม่แน่ใจ
でも、うん、来そうな感じはします。
คือน่าจะมาแต่ว่าถามว่าตัวเขาเขารู้ถึงขนาดว่ามากันเป็นตัวเลขที่แน่นอนหรือไม่เขาไม่แน่ใจเหมือนว่ามาสองพันจริงหรือเปล่า
เออคาดหวังแค่ไหนวันนี้
え、今回の、あの、今日の試合の、今日の試合をどれくらい期待されてます？
あー、あの、まあ、勝つ、勝っても負けてもいいんですけど、あの、すごいお互いが攻め合ういい試合になってほしいです。
จะชนะหรือแพ้อันนี้ไม่ซีเรียสแต่ว่าอยากให้เป็นเกมที่สนุกที่แลกกันอะไรเงี้ยครับ
จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าทีมจากเจลีกไม่ค่อยให้ความสำคัญในถ้วย เอ ซี แอล เท่าไหร่เน้นเจลีกกันมากกว่า
え J リーグにチームはあまりエーシーエルの試合を大事にしてないというふうに聞いてるんですけれども、本当ですかね？
はい。えーっと、はい、あのーサンフレッチェ広島とかはあまり大事にしないです。ただ、浦和レッズは、あのーエーシーエルの試合いつもベストメンバーで出てます。はい。
なるほどです。คือ広島サンフレเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับ เอ ซี แอล เท่าไหร่ แต่ว่าอุราวะเรสเนี่ยใช้ best สิบเอ็ดเดียวกับเจลีก
อืมครับสุดท้ายครับเขารู้หรือเปล่าว่ากองเชียร์เมืองทองเนี่ยมีต้นตำรับมาจากอุระวะเรดไดมอนด์นี่แหละกองเชียร์ทุกอย่างคลิปเนี่ยมาจากที่นี่
あのMuangthong United のサポーターはあの浦和レッズのサポーターを見習っていろいろやってるっていう
はい。あーあー、そうなんですか。
ことを知ってますか？
あ、いや、知らないです。それは初めて聞きました。
อันนี้เพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันครับ
はい。
สุดท้ายนี่ขอให้เขาประทับใจในการเชียร์วันนี้นะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหลัง
じゃあ今日あの楽しんで、
はい。
はい、欲しいと思うんですけれども、はい。
はい。ありがとうございます。ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
これ本当に浦和レッズ。
ทีนี้ก็ได้เวลาที่จะพาสาวกกิเลนผยองและ กองเชียร์อุระวะเรสึเข้าสู่ เอส ซี จี Stadium นะครับ เพื่อชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ หก อุระวะเรดไดมอนด์นะครับ อยู่อันดับ สาม ของตาราง ถ้าเกิดนัดนี้นะฮะ พวกเขาคว้า สาม คะแนนได้ และกวางโจวเอเวอร์เกนเด้เอาชนะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ได้ ก็จะเป็นอุระวะเรดไดมอนด์นี่แหละครับ ที่จะผ่านเข้าไปในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย กองเชียร์อุระวะเรสึ มาให้กำลังใจนักเตะของเขาประมาณ สองพัน คนได้ครับเนี่ยเอกลักษณ์ของพวกเขาก็คือธง ลวดลายต่างๆ และการส่งเสียงเชียร์ที่พร้อมเพรียงกัน โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งกลองนะฮะ ส่วน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราในวันนี้กองเชียร์ก็ เข้ามาให้กำลังใจ หนาตาพอสมควร และที่สำคัญก็พยายามที่จะ โชว์ศักยภาพการเชียร์ให้กับอุลตร้าเรสึได้เห็นด้วยเช่นกัน เมื่อสักครู่จะเห็นว่ามีธงมีการแปลอักษรเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ มาดูตัวผู้เล่นของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกันดีกว่านะครับ สลาวิซ่า โยคาโนวิช ยังไว้วางใจดัสกรทองเหลาเป็นกัปตันทีม วีระเกิดพุทธา พานุพงษ์วงศา วีรวุฒิกาเหยม สลาวุธมาสุข ปิยพลบรรเทา โรแลนลินส์ มาริโอยูลอฟสกี้ คิมยูจิน ณภัทรธำรงสุภกร และจักรพันธ์พรใส ยอกก้า พักธีรศิลป์แดงดาที่ค่อนข้างล้าในเกมก่อนหน้านี้ไว้ข้างสนามนะครับ แล้วก็ให้ณภัทรลงมาเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง นัดนี้มีผู้เล่นติดโทษแบน สาม คนนะครับ คือดาโนเซียกา พิชิตพงษ์เฉยชิว และอาทิตย์ดาวสว่าง เนี่ยสีสันของอุลตร้าเมืองทองก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น ไม่น้อยหน้าอุระวะเรสึเลยล่ะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ในชุดเก่งนะครับ เสื้อแดงกางเกงดำถุงเท้าดำแดง ส่วนอุระวะเรดไดมอนด์มาในชุดทีมเยือน เสื้อเขียวกางเกงดำ ดัสกรทองเหลาและ ยูกิอาเบะกัปตันทีมของทั้งสองทีมจับมือกันนะฮะ เป็นอุระวะเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ บุกจากทางขวาไปซ้าย แต่เป็น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมีโอกาสได้ลุ้น มาริโอแทงทะลุช่องให้โรแลนลินส์นะฮะ แต่ว่าคาโตะอ่านเกมได้ขาดเข้ามารับไว้ได้สบายๆ ฟรีคิกได้ลุ้นจากมาริโอปั่นด้วยซ้าย ก็ไปเข้ามือโนโบฮิโร่คาโตะนะฮะ นภัสโอ้โหลองตวัดยิงครับไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าไหร่ มีจังหวะก็ลองวันเล่ตามน้ำดูแต่ลูกยังออกไปไกลเลย แล้วก็เป็น ทางฝั่งของอุระวะเลสได้สวนกลับบ้างนะครับ หมายเลขสามนะฮะเป็นโทโมยะอุกาอินนะฮะ เพียงแต่ว่าปิยพลบรรเทา เบียดเอาชนะไว้ได้ดี โทโมยะเป็นตัวหลักของอุระวะเลสเลยนะครับทำประตูได้บ่อยในฟุตบอลเจลีก เป็น วิงแบ็กทางฝั่งซ้ายนะฮะเติมขึ้นมาในอันตรายเนี่ย เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมีโอกาสได้ลองจบสกอร์ดูนะฮะเป็นจักรพันธ์พรใสโหยิงเบาไปนิดหนึ่ง เกมในช่วงครึ่งแรกสูสีเลยทีเดียวครับเนี่ยปิยพลบรรเทา คืออุระวะเขาก็มาเน้นรับนะครับแล้วก็รอจังหวะที่กิเลนพยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดพลาดนะฮะ โอ้โหผู้ตัดสินเป่าลูกนี้เป็น จังหวะพุ่งล้ม ของโคโรกิครับ แม่ จะจะตบตาผู้ตัดสินไม่ได้ครับได้รับใบเหลืองไป ฟรีคิกของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่ง มาริโอปั่นไปแล้วคิมยูจินพยายามจะทิ้งตัวโหม่งครับยังไม่สามารถ ทำอันตรายอุระวะเลสได้ ฟรีคิกของอุระวะเลสเองก็ยังไม่อันตรายนะฮะเป็นมาริซิโอริชาร์เดสนะครับผู้เล่นบราซิเลียนนักเตะต่างชาติคนเดียวใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง แหม โคโรกิหลุดมาจากความผิดพลาดของดัสกรทองเหลาดีที่วีระเกิดพุทธายัง super save ไว้ได้ครับ แล้วมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับริชาร์เดสครับโอ้โหแปะโล่งๆ ก็ยังไม่เฉียบคมเช่นกันนะครับสำหรับอุระวะเลสในช่วงครึ่งแรก เนี่ยนภัสไหลคืนมาให้ดัสกรลองกดดู แหมเจาะทะลุช่องเข้าไปไม่ได้ก็ต้องลองยิงไกลดู มาใหม่ครับอูกาอิน ดวลกับปิยพลบรรเทาหลุดไปทางฝั่งซ้ายโยนเข้ามาวีระยังออกมาตัดบอลได้ดี และ ช่วงท้ายเกมครับของครึ่งแรกนะฮะเป็นโคโรกิยิงเข้าไปแต่ว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนถึงแม้ว่าวีระจะรับกระเฉาะจังหวะนี้นะครับแต่ว่า ชินโซโคโรกิยืนล้ำหน้าอยู่จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับอีกคู่หนึ่งณเวลาเดียวกันกวางโจวเอเวอร์แกนเด้กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ก็ศูนย์ศูนย์เช่นกัน วีระเกิดพุทธาต้อง super save ครับเป็นเรียวตะโมริวากิยิงไกลสามสิบหลาแม่บินปัดได้สวย และจังหวะต่อเนื่องครับเนี่ยฮะเป็นริชาร์เดสครับเปิดมาโอ้โหแล้วไม่มีใครประกบนาสุไดสุเกะนะฮะ โอ้วิ่งมาแปะโล่งๆเข้าไป ให้อุระวะเรดไดมอนด์ขึ้นนำ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นี่ครับ ลูกเปิดของริชาเดส กองหลังของ เอส ซี จี พยายามจะเช็คลายล้ำหน้านะครับแต่ว่าเนี่ยลูกมันข้ามหัวมาจนถึงไดซุเกะครับวิ่งมากระโดด แปเข้าไปครับ ทั้งที่ทั้งเกมนะฮะอุระวะก็ไม่ได้อันตรายมากมายสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาศัยความผิดพลาดของกิเลนผยองของเราเป็นประตูขึ้นนำไปก่อน เนี่ยกองเชียร์เรสสึได้เฮฮากันครับ พยายามจะทวงประตูคืนนะครับ จักรพันธ์ยกบอลมาให้มาริโอเบียดชนะมาได้แล้วลองยิงด้วยซ้ายหลักเท้าขวาไม่ค่อยดีไปเข้ามือคาโตะครับ มาริโอโยนให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์เอาบอลลงได้สวยลองยิงดู มาระยะมันไกลไป ออกหลังไปไม่ได้ลุ้นครับช่วงท้ายเกมเกือบตีเสมอได้จากธีรศิลป์นะฮะ จบเกมการแข่งขันนะครับอุระวะเรดก็บุกมาเอาชนะ เอส ซี จี Muangthong United ไปได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ท้ายที่สุดก็ตกรอบกันไปทั้งคู่นะฮะก็เป็นกวางโจวเอเวอร์แกนเด้กับชุนบุฮุนไดที่ผ่านเข้าไปสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อไปครับ